สวัสดีครับผมพบกับพวกเรารายการ All Mix ครับผมวันนี้ครับเรามาอยู่ในช่วงครัวมั่วซั่วกันนะครับผมก็วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเอาปลาที่เราตกมาได้ครับมาทำอาหารกันนะครับผมอ่าเดี๋ยวเราจะ โชว์ เราจะโชว์วัตถุดิบให้ดูนะครับผมนี่ครับ ลองมาได้ดูนี่ครับผมอันนี้คือปลาที่ตกมาได้ครับผมมีอะไรยัง นี่ครับแล้วก็มีอีกครับอันนี้คือสดๆร้อนๆจากเมื่อวานที่ตกมาเลยครับผม นี่ครับผมนี่นี่ แล้วก็ยังมีอีกข้างตรงนี้อีกตัวใหญ่มาก เดี๋ยวมาตากล้องมาเออนี่แหละนี่เราจะมีตรงนี้อีกแต่ว่าเราเอาขึ้นไม่ได้เดี๋ยวมันเปียก โอเคเดี๋ยว วันนี้เราจะทำสองอย่าง ไม่ดิสามอย่างเลย หนึ่งเลยต้มยำสองปลาย่างสามซาซิมิครับผมอันนี้คือช็อตเด็ดเลยอะ เขาผมเคยผมเคยดูในไอ้ผมเคยดูใน YouTube นะเขาบอกว่าไอ้ปลาตับเต่าอะ เอามาทำเอามาทำซาซิมิได้เดี๋ยวผมจะลองดูไว้ว่ามันมันจะรสชาติเป็นไงโอเคป่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย โอเคครับเดี๋ยวขั้นตอนแรกเลยเราจะแล่ปลาให้หมดทุกตัวเลยกันครับผม
ผ่าท้องผ่าท้อง
โอเคเดี๋ยวจะผ่าท้อง <laughs> โอเคครับเดี๋ยวไปเอาเตรียมเขียงเตรียมอะไรก่อน
ผ่าท้องฮะ
นี่ครับเราจะมี มีดทำครัว เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวต้องมีมีดเล็กๆด้วยสักอันนึงอ่ะนี่ได้อยู่มีดนี้ ทำตรงนี้แหละ แล่ก่อน ตอนนี้ปลาแบบแช่แข็งไว้ไว้นานจัดไปหน่อย ปลาแข็งโป๊กเลยจะแล่ปลาอะไรก่อนดีวะ
เอาที่พี่ทำทำกับเมนูแรกวันนี้ดีกว่าเอาเมนูแรกก่อน
อ่ะ
เมนูแรกวันนี้เป็นต้มยำนะครับผม ไม่ใช่ต้มยำปลาปกตินะต้มยำปลารวมฮะรวมทุกปลาอยู่ในต้มยำนะฮะจังหวะนี้
เออใช่
อ่าเดี๋ยวพอเดี๋ยวเรา
นี่ครับปลาเก๋า
ตัดคลิปไปตอนที่แล่ปลาเสร็จกันแล้วนะครับผมไป
โอเคครับนี่ครับเราเราใช้แปรงสีฟันขัดไปแล้วก็นี่โอ้ขาวสะอาดดูน่ากินมากเลยครับผม นี่ดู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 ข้างในอืม
แล้ว
โอ้ขาวสะอาด
มาลองแล่กันดีกว่า
ดูน่ากินขึ้นเยอะเลย อ่าเดี๋ยวแล่เลยอ่ะนี่เอาตรงนี้เลย
แป๊บแป๊บแป๊บอย่าเพิ่งอ้า
เป็นไร
มัน
เออล้างก่อนล้างหน่อย
จังหวะนี้นะฮะ
อืม เฮ้ยเขาต้องแล่หนังเลยเราแล่หนังเป็นปะ
ต้องลองอีกมันแล่ยังไงวะ แล่ยังไงครับเนี่ยแล่อย่างนี้เหรอหางขึ้นไปเหรอ
เฮ้ย เออเออเอออย่างนั้นแหละเอ้ยเราเราไม่เอาไม่เอาเกล็ดออกก่อนเนอะ
เราต้องลอกหนังนี่
มันมีเกล็ดด้วยเอาเกล็ดออกก่อน
เอาไม่เอาออกเราเป็นสายเรียวไทม์
เออโอเคโอเค โหถ้าถ้ามีเกล็ดก็จะกินไม่อร่อยนะ
แต่เราไม่ได้กินเกล็ดมัน
เฮ้ยพี่ว่าใช้มีดไอ้นี้ดีกว่าไหมมีด
นี่ดู
ลองหั่นโดนกระดูกนะ โอ้โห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 อื้อหือขั้นเซียน
น้ำตา
เอ้ยเอ้ยได้อยู่ได้อยู่
ไปอยู่เอาซีกเดียวก่อน
ซีกเดียวโอ้ยแต่เนื้อมันแบบ เนื้อมันขาวดูน่ากินมากเลยดูดิท่านผู้ชม
ใช่ อันนี้ออกไปก่อน
เดี๋ยวโฟกัสด้วยเนี่ยโอ้โหเนื้อมันขาวน่ากินมาก
คลิป อืม แล้วก็หนังลอกไงวะ
โอ้โหเออเออลอยอย่างนั้นก็ได้
เขาเขา อย่างนี้ถูกไหม
เฮ้ย พี่มันมีพี่เห็นคนญี่ปุ่นเขาจะแบบว่า หั่นให้ตรงนี้มันแบบว่าไอ้นี้นิดนึงอ่ะ
อ๋ออย่างเงี้ยเหรอ
เออ ไม่หั่นแบบว่าชึบมาตรงนี้นิดนึงหั่นแบบ
อย่างเงี้ยเหรอ
เออหั่นปุ๊บแล้วก็จะมีมันจะมีร่องแล้วก็นำร่องเอออย่างนั้นเลยอย่างนั้นแหละเออ
หันยากว่ะ
เอออย่างนี้แหละ อุ้ยกองสั่นไปเปล่าวะ หั่น เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ค่อยๆหั่นค่อยๆหั่นหั่นใจเย็นๆเอออย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ
ใช่ปะ เฮ้ยใช่ว่ะ
เออนั่นแหละนั่นแหละ เออค่อยๆหั่น อย่าหั่นเร็วหั่นเร็วเดี๋ยวเนื้อฉีก
เออถ้าฉีกถ้าฉีกมากเป็นไร
<laughs> เนื้อมันจะไม่สวย
อ๋อโอเคโอเคโอเค เชี่ยยากว่ะ
อย่างนี้แหละเอาแล้วนั่นน่ะ เฮ้ยเราทำถูกแล้ววัด
เรามาถูกทางเลยใช่ไหม ฮะ เรามาถูกใช่ไหม
เออ
เชี่ย ยากว่ะ
โอ้ย คือมีดญี่ปุ่นอ่ะมันจะคมแล้วมันจะนั่น เฮ้ยรู้สึกว่าที่จันทร์มันจะมีร้านร้านญี่ปุ่นมือสองอยู่เดี๋ยวว่าจะ
เรา
เราไปหาบีมือสองดู
อืม
คือร้านเนี้ยเป็นร้านแบบของญี่ปุ่นร้อยเปอร์เซ็นต์เออคือจากญี่ปุ่นเลยแท้ๆเลย
มีดไม่ต้องใช้หรอก
เออลองใช้มือดูค่อยๆก็ได้
ตรงกลางมันเป็นกระดูกตรงกลางเป็นกระดูกไง
อ้าวเรียบร้อย อ้าวเราเอากระดูกออกให้หมด
ไม่มันเป็นไอ้นี่ไงมันเป็นกระดูกอย่างเงี้ยกระดูกเล็กๆอ่ะ
เอาเหรอ
ใช่
รู้สึกว่าต้องดึงออกวะ
มันต้องดึงออกแต่เราไม่เราไม่มีของดึงไง
เฮ้ยเดี๋ยวมีอยู่มีอยู่มีอยู่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้แล้วเนี่ย
อ้าว
นี่มาซาชิมิกันดีกว่า
โอ้โห
ซาชิมิซาชิมิ
หั่นแบบ เอ
in Thailand โดยครัวครัวอะไรวะ
อ เอาลืมชื่ออีก
ครัวมั่วซั่ว ความมั่วซั่วเป็นหนึ่ง ใช่ปะวะใช่แหละ
เออเออ พี่พี่ซื้อไอ้เนี่ยแหนบที่ไว้ดึงก้างปลามา
เหรอ
เออ อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาให้ดูเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตตัดไปแป๊บนึงนะครับผม
อันนี้คือเนื้อปลาที่เราแล่มานะครับผมเราลองมาแล่ดูก่อนนี่ใสๆอ่านั่นแน่นะครับมา
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวโฟกัสนี่เนื้อ โอ้ยเนื้อใสมาก
เราจะแบ่งเป็นสองคำนะครับมีดคืออะไรครับ ฉีกแม่ง เราจะล้างด้วยโซดานะฮะโซดานะครับสปอนเซอร์นะฮะตังผมเองครับ ไม่มีตังใครครับ
<laughs> เดี๋ยว มี มันจะใช้จะเปิดงี้เลยเหรอ
เฮ้ยสายเราแล้ว
อ่าโอเคแล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่อ่า
สายเราแล้ว สายเราแล้วที่เปิดฝาไม่ต้อง
อืม
มานะ
แหมกินบ่อยดิ
ไม่ได้บ่อยครับทุกเดือน
โอ้โห
ล้างด้วยโซดาก่อนนะครับ
อ่าแล้วแสดงว่าเราไม่แน่ใจมันก็ว่ามันมันจะ
มันจะยังไงผมล้างให้โซดาก่อนแล้วกันนั่นเนี่ย
อืม
เบาๆ
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยว ป๊าดเลย
แล้วเราก็ ทำไง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้
อะไรนะ
โชยุโชยุ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราขอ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 อนุญาตไปเตรียมโชว์อยู่กันนะครับโอเคมาแล้วมาแล้วอ่ะ
มาเอามาแล้วนะครับข้างในนี้ก็วาซาบิแล้วนะฮะ วาซาบินะฮะของแท้แน่นอนฮะ มาจากซองฮะ
จาก เรียงซองโอเค
เออเราไม่มีตังค์ซื้อครับ เอออันนี้ก็เป็น โชยุนะฮะสปอนเซอร์ไม่มีนะมีแต่ก็ไม่บอกนะฮะ
อ่าไม่บอกเออดี
ใส่เยอะไหมอะ
ใส่ใส่เดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอก เอาดีๆดิ อย่าเล่นดิโอ้โห เอาเอาเยอะกว่านี้หน่อยบีบเลยก็ได้เอาจริงอ่ะ
พอแล้ว
พอแล้ว <laughs> โอเคประมาณนี้แหละ
อ่าโอเคแล้วก็ปิดฝานะฮะ
แล้วเรา เออ คนคนคนให้มันเข้าๆกันหน่อยก็ได้นะ
ตะเกียบ
ตะเกียบนี่ไงเอาดีๆอือหือเดี๋ยวเซียนตามกูจะสมน้ำหน้าให้
อ่า เฮ้ยจังหวะนี้นะเฮ้ยมันต้องหักด้วยเหรอ
ใช่ดึงดึงออกดึงดึงแค่นั้นแหละเออดึงเลยอย่างนั้นเออนั่นแหละแบบแบบ
อย่างนี้เหรอ เออของดีไม่เคยใช้ฮะ
แบบญี่ปุ่นแบบญี่ปุ่นไง
มันก็ของดีไม่เคยใช้อะของอะไรเนี่ย อ๋อยาโยอี
ยาโยอิ <laughs> เฮ้ยมันจะไป
อ้าวเฮ้ยไม่ใช่
อันนี้ครับมา
อย่าไปหากันนะครับ เข้าใจตรงกันว่ายาโยอินะฮะ
อือฮึ
ไม่ใช่อะอีนะฮะ
ครับครับครับ
โอเคครับจังหวะนี้ก็ คนเสร็จแล้วก็
รสชาติเหมือนยังยังยัง
แรกนะฮะ เราจะไม่เสี่ยงนะฮะ
อ่าเดี๋ยวลองให้วัดลองดูก่อนให้วัดลองดูก่อน
เฮ้ยตากล้องเป็นคนอยากกินน่ะ
อ่า
เราก็ทำให้ตากล้องกินแล้วอ่ะ
ไม่ก็เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้กินทีหลังไง
เฮ้ยไม่ได้ดิตากล้องต้องเอาก่อน
โอ้โห
ก็ตากล้องบอกอยากกินอ่ะ
อ่าลองดูลองดู
อ่า
โอ้โหแม่ง
เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้อง
อ่ะ
เป็นไง
เฮ้ยอร่อยว่ะ
เฮ้ยจริงอ่ะ
อืมใช้ได้เลย ไม่คาวด้วย
อันนี้มันน่าจะมีกั้งอยู่มั้งเพราะเราก็แล่ปลากันเป็นนะ
เฮ้ยอร่อยมากเลยเนื้อนุ่มกำลังดีเลย
เฮ้ยจริงอ่ะ
จริงลอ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 ง
ไม่อำนะ
ไม่เอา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 ไม่คาวด้วยลองกินดู
เฮ้ยอร่อย
นั่นไง <laughs> อุ้ยคุณยายมา
ถ่ายวิดีโอพี่ชาย ยายปลาอย่างอร่อยเลย
ใช่
รอไหมยาย
นะ
อร่อยอ่ะยายอร่อยจริงๆ
อืม
ไปเดี๋ยวไปแล่ปลาทั้งหมดดีกว่าไป
โอเคครับไปก่อน
ครับมาเมต่อด้วยเมนูที่สามนะครับเมนู ย่างนะครับ
อืม ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวเดี๋ยวเละใจเย็น
ปลาย่างปลาย่าง ปลาย่าง
อืม
น้องคือปลาติ๊กเล้งนะฮะ
นี่ครับเต็กเลงเต็กเลง
ตัวใหญ่มากนะฟันดูฟันนะฮะ
โอ้โห อืม
เป็นปลากินเนื้อนะฮะตัวเนี้ย
โอ้ยเดี๋ยวบังกล้องบังกล้องบังอันนี้นะเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดู นี่ดูฟันเนี่ยโอ้โห
ตัวนี้เป็น ตัวนี้เป็นปลากินเนื้อนะฟันคมมากนะครับ
อืมฟันคมมาก
วิธีการทำตัวนี้นะฮะทำไม่ยากนะครับคือผ่าท้อง ตั้งแต่ตรงนี้ถึงตรงนี้นะฮะผ่าท้องเสร็จแล้วก็ไปย่างได้เลยนะครับผม
อือหือ
ไม่ทาเกลือไม่ทาอะไรนะครับ ย่างปกติได้เลย ไม่ต้องถอดเกล็ดไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นเจ๊กเล้งเหมือนจะไม่มีเกล็ดนะครับโอเคเจ๊กเล้งเป็นปลาไม่มีเกล็ดนะครับ มีเกล็ดเล็กน้อยฮะเกล็ดไม่ใช่ไม่มีเกล็ดมีเกล็ดแต่เกล็ดเล็กเกล็ดละเอียดนะฮะ
อืม อือฮึ
ก็ผ่าตั้งแต่ตรงนี้ถึงตรงนี้นะฮะผ่าเลยนะครับผม
อืม
ไม่ใช่มีดเล็กก็พอ
ไม่ใช้มีดเล็กมีดเล็กก่อน ลองผ่าดูดิ อือหือ หมอครับ
ครับ
<laughs> ผ่าตัดอะไรอยู่ครับ
อ๋อผ่าน้ำไส้ผู้ป่วยออกนะฮะ
โอ้โห ผู้ป่วยตัวยาวนะ
ใช่เลยฮะ ผู้ป่วยตัวยาวมากฮะจังหวะนี้ผู้ป่วยกำลังจะ
<laughs>
ลงเตานะฮะ
หมูเต้า <coughs> เดี๋ยวเราจะจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดกันครับลองดู
ลองดูนะฮะ
เห็นมีหลายคนเห็นมีบางคนบอกว่าเนื้อเขาบอกว่ามันทำไม่อร่อย เดี๋ยวจะลองดูว่าจริงหรือเปล่า
เป็นการลองนะฮะ
เขาบอกว่าต้องคนที่ทำเป็นถึงจะอร่อยแต่ต้องลองดู
เราไม่เป็นนะแต่เราก็น่าจะอร่อยครับเพราะเรากินทุกอย่างนะ
อืม แล้วเอาไส้มันออกมาครับอืม แมวเดินผ่านไปผ่านมา <laughs> โอ้ย ไส้ไส้ยาวถึงนี่เลย
เนี่ยครับ เอาท้องเอาไส้เอาอะไรออกให้เรียบร้อยฮะ
อือฮึ
จะมีพังผืดด้วยนะฮะ
พังผืดเฮ้ยข้างในมันโอ้โห ข้างในมันแบบ
ครับผม
เฮ้ยใช้ได้อยู่
ถึงขั้นล้างนะฮะตัวนี้
ล้าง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 
น้ำเบาๆฮะประหยัดน้ำประหยัดน้ำ
เอา
นี่
เพื่ออะไรอ่ะ
นี่ไงมันจะได้ไม่ฟู่
เออไม่ฟูก็ไม่ฟู เปิดให้แรงกว่านี้หน่อยไหมเห็นชักมุนกิดเงี้ยไหม
<laughs> เจ้าของบ้านอยู่นี่ฮะเราก็ทำตามเจ้าใจเจ้าของบ้านนะฮะ
อืม เออ อือหือแม่ง ดู ล้างล้างอือหือ นี่เราแน่ใจใช่ไหมว่าเราผ่าสุดแล้ว
สุดแล้วนี่ไง
โอเคโอเค
อีกหน่อยก็หัวแล้วล่ะเพราะหัวเราไม่ได้กินนะฮะไม่จำเป็นต้องผ่าไปหัวขนาดนั้น
อือหืออือหือ
ดูนะฮะดู เนื้อเขาก็โอเคนะครับ
โอ้โหแม่ง
เสร็จไปหนึ่งตัวนะฮะ
ใช้ได้ โอเค
ยังเหลืออีกนะฮะต่อไป
ต่อไปก็
ปลาตับเต่าเหมือนกัน
ตับเต่ายักษ์ตับเต่ายักษ์เลยเนี่ย คือแบบ ไม่เคยเห็นตับเต่าตัวขนาดนี้มาก่อนเลยนะ
พร้อมกับกลิ่นหรือยังฮะ
อะไรนะ
กลิ่น
พร้อมกับกลิ่นเออใช่กลิ่นแม่งแรงจริง
ยังนะฮะ
ยังยังขนาดยืนอยู่แบบประมาณนี้ยืนอยู่แบบแค่นี้แบบ
ผมชื่อเขานะตับเต่า
กลิ่นแบบตีขึ้นมาเลยอะ
ตัวนี้ก็จะไม่ถอดเกล็ดเหมือนกันนะฮะเพราะย่าง
อืม
เราจะไม่ถอดเกล็ด
ไม่ย่างหรือย่างหรือทอดก็ได้อร่อยเขาบอกเขาบอกงี้นะเขาลองดู ขนาดซาซิมิยังอร่อยเลยอะเมื่อกี้ยังแบบโอ้โหโคตรอร่อยเลย แต่เราแล่เสร็จแล้วไอ้ซาซิมินั้นเดี๋ยว
มัน
เดี๋ยวทำให้เสร็จกันเลยเดี๋ยวมามามากินพร้อมกัน
เอื้อขี้เตียก
เรียบร้อยขี้แตกปลาตัวนี้คือแบบต้องระวังเลยนะเวลาตกแบบมันปะขี้มันจะพุ่งมาใส่ <laughs> แล้วขี้เหม็นมาก
อืม
นี่ดูข้างในครับโอ้อยากจะถ่ายเลย
ถ่ายได้ถ่ายไปเถอะไม่ไม่ซี
<laughs> งั้นถ่ายตรงอย่างนี้แล้วกัน ดึงครับดึงขี้ดึงอะไรมันออก
กลิ่นออกแล้ว
อือ ปกติเวลาผมเห็นคนก็ถ่ายคลิปตกไอไอปลาไอปลาตับเต่าอ่ะ กลิ่น บอกเลยครับ
โอ้เยอะเยอะอันนั้นเยอะไป อโรมาเทอราปีเลย
ไม่ ไม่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 เยอะกูกูจะอ้วกจริงๆของจริงเลยอันเนี้ยไม่เยอะของจริงเลย
ต้องรีบทำความสะอาดนะครับเมื่อกลิ่นมันแรง
อือ
<laughs> ผมผู้ที่ไม่ค่อยจะได้กลิ่นเป็นภูมิแพ้นะฮะ
อืม
ก็เลย ทำได้อยู่นิดหน่อย ได้กลิ่นอยู่เล็ก
<coughs> ไม่ไหวจริงว่ะแม่ง
ได้กลิ่นเล็กน้อย
โอ้ยผมไม่เล็กน้อยเลยอะผมแบบจะอ้วกว่ะ
ใช้น้ำเบาๆพอถ้าน้ำแรงมันจะซ่า
โอ้ย
นิดหน่อยนิดหน่อยมันเป็นฟองที่ท้องไง
นิดหน่อยนิดหน่อยเออ ล้างแบบ เบอร์สองมาแล้วครับเอาเลิกตังค์ครับเบอร์อะไร <laughs> เหี้ย
ไม่เอาไม่เอาพูดดีๆขี้เกียจตักเลย
ครับครับครับโอเคครับ โอ้โหเพลงอือหือ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขอปิดก่อน
นะครับผมจะให้
มา อืม
ตากล้องของเรานะครับ ทำปลาตับเต่ามานะครับที่เขาบอกว่าตะกี้นะฮะเขาจะอ้วกนะครับ
เมื่อกี้ไม่ไหวจริงๆอ่ะ
ให้ให้ให้เขาทำบ้างนะฮะจังหวะนี้
โอ้โหมาลองดู
อันนี้คือเจ้าตากล้องเรานะครับคือ
ขนาดผมอยู่อยู่ตรงนู้น
อันนี้คือเจ้าของรายการนะครับผมเจ้าของรายการรายการครัวมั่วซั่วนะครับให้เขาทำนะฮะ เดี๋ยวนะฮะ
นะ ลองดู บอกเลยนะว่าแม่งหันโอ้โหแม่ง
เฮ้ยทางนี้อ่ะ นะครับโอ้ย
เออสมควร
เดี๋ยวไปตัดต่อกัน นี่นะครับ
เฮ้ยตัวนี้มีไข่ด้วยว่ะ
ไหน
เนี่ยไข่
จะกินไหมล่ะ
ไม่เอา
เออไม่เอาก็ทิ้งไป
โอ้ อือหือ
ผมจะอยู่ตามพัดลมนะฮะ
อือหือดูไข่ดิ
อี อี
อุ้ยอะไรอ่ะ อุ้ยอะไรอะรู้ดิ
อย่าให้ฟองแตกแล้วเว้ย
ทำไมอ่ะ
นั่นแหละกินมันนะ เจ้าของรายการนะฮะจังหวะนี้
อือหือ ไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยรีบเอาแปรงถูดิเอาออกก็รีบแปรงถูมันจะได้หาย
อืม
แปรงเปิดน้ำรอเลยเปิดน้ำรอปลาเออแล้วก็แปรงถูเลย
อืม โอ้ยบอกเลยนะรสชาติแม่งโอ้สุดยอดเลย <laughs> แต่กินนี่ไม่ไหวจริงๆ
รสชาติอร่อย แต่กินนี่ไม่ไหว
อือหือ โอ้ยแม่ง มันเป็นถุงอะไรวะเขาเรียกว่าถุงอะไรมันเหมือนเป็นฟองๆมันเหมือนเป็นถุงลมมันเหรอ
เออใช่ประมาณนั้นอ่ะ
ใครใครรู้ใครรู้ใครรู้ก็บอกหน่อยนะครับบอกใต้เม้นต์หน่อยว่ามันคือถุงอะไร มันถ่ายเห็นถุงว่าเมื่อกี้
เห็นอยู่เห็นอยู่ แต่กลิ่นมันออกมาจากถุงอันนั้นนะฮะแต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคือถุงอะไร แต่กลิ่นส่วนใหญ่ออกมาจากถุงนั้นนะฮะ
อืม
เป็นปลาที่โคตร จะบอกยังไงแต่อร่อยอ่ะ
อืม อืม เดี๋ยว นี่ครับ อืมถูทุกซอกทุกมุมครับสะอาด
โอ้ย
ตัวนี้มีไข่ด้วยแต่ไข่ไม่น่าอร่อย
เจ้าของเลยเราต้องให้เจ้าของรายการทำเองมานะฮะ
อืม
ครัวมั่วซั่วนะฮะพวกเราอ่ะ มั่วซั่วยันมั่วซั่วยันอุปกรณ์อ่ะ
น้ำน้ำแม่งนั่นแล้วตอนนี้ <laughs> โอเคมานี่นะอ่ะ
น้ำตันเหรอ โอเคเอาปลาขึ้นเอาปลาขึ้น
ล้างก่อนล้าง
อีกรอบนะฮะ
<coughs> อืมกลิ่นแบบ
อ่าเจ๊กเล้งขึ้นนะฮะ
อืมเต็กเล้ง เต็กเล้งเต็กเล้ง อ่านี่แหละ
อ่านี่ครับ
เกินด้วยอืม
อืม นะครับ โอเคครับ
อืม นะเดี๋ยว
เดี๋ยวต่อไปนะฮะ
ตัวนี้
เดี๋ยวผมจะล้างโซดานะครับผม นั่นแหละเนี่ยเอาฟองให้เขาดูฟอง เออ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันคือฟองอะไรก็ไม่รู้โฟกัสได้นะกด
เนี่ย เอ้ยผมเออ เนี่ยมันคือฟองอะไรครับเนี่ยเนี่ยเป็นฟองฟองเนี่ยมันเหม็นมันมีกลิ่นที่เหม็นนะ
ใช่
ต้องใส่ถุงเลยเพราะหมดแล้วเราแล่ปลาหมดแล้ว
อืม
อ่าเราแล่เสร็จเราก็ต้องเก็บให้เรียบร้อยนะครับผม
อืม
อ่า
อือหือ
มัดปากถุงเลยเรียบร้อย โอเค กำลัง ย่างปลากันแล้วนะครับผมเดี๋ยวย่างปลาใกล้สุกแล้วเรามาตำน้ำพริกกันนะครับผมปลา
นี่ครับ
ย่างไม่นานนะฮะเพราะว่าปลานี้มันเนื้อมันละเอียด
โอ้โห รู้สึกว่าไฟมันแรงไปปะ
แรงไม่แรงไม่รู้อ่ะถ่านมันกองกันไง
อืม อ่า
ลืมลืมเขี่ยถ่าน
โอเค
เหมือนไม่ร้อนอ่ะเหมือนไม่ร้อนอ่ะ
ใช้มือเลยเนาะ อืม
แต่ร้อนนะฮะมันร้อนอ่ะ
อือฮึ โอ้โห เอางี้เลยเหรอ
<laughs> ทำไงอ่ะ
<laughs>
ไปพี่ตัดตัดได้เลยครับเดี๋ยวไปดูกันตอนปลาสุกแล้วก็ตามน้ำพริกกันเลยไปผมอันนี้ก็ต่อไปก็เป็นน้ำพริกเกลือนะน้ำจิ้มซีฟู้ดตามที่พวกคุณพูดนั่นแหละครับแต่อันนี้เป็นสูตรแบบว่าไม่ซ้ำใครสูตรของครัวมั่วซั่วนะฮะใส่อย่างเดียวนะฮะ
โอเค โกมัวซัว
ตอนแรกก็ใส่ กระเทียมโขลกก่อนเฮ้ยแต่มันหนักอ่ะ ไม่ได้อยู่มั้งได้อยู่ ลุกขึ้นมาสิครับตากล้องตากล้องอย่าขี้เกียจนะตากล้อง
<coughs> เมื่อยแล้วไงทำทั้งวันเลยวันนี้ นี่ทุบทุบกระเทียมครับ
ลองลองลองดูลองดูต่อไปก็ใส่พริกครัวมั่วซั่วนะฮะเราไม่ซีเรียสเรื่องพิธี
อ้าวแล้วพริกพริกที่ซื้อมา
พิถีพิถันนะมัน ไม่ได้ซื้อ
เออเนาะ
อืมเฮ้ยมีซาวด้วย
โอ้ย แม่งเอ้ยมันผ่านอะไรตอนนี้วะ
ไม่เป็นไรหรอก
โอ้โหเอากันใหญ่เลยเว้ยโอ้โหมากันใหญ่เลย
ซาวนะฮะ
ไปด้วยดิ
ใส่พริกพอมั้งใส่อีกหน่อยก็ได้
ใส่หน่อยดิ
ความเร่งรีบนะเวลามีจำกัดนะฮะ
คือเดี๋ยวเราต้องรีบทำธุระกันต่อไงครับเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้มีเวลาอยู่ทำทำไปเรื่อย
พอแล้วอ่ะโขลกละเอียดนะฮะ
ๆอืมโขลกให้ละเอียดครับผม
ไม่ต้องละเอียดออกก็ได้ไม่ซีเรียส
อืม ละเอียดสักหน่อยก็ดีนะ แต่ไม่ต้องละเอียดมากก็ได้เอาแค่พอพอดีพอดีพอดีอะ
ครัวมั่วซั่วเราไม่ซีเรียสเรื่องพิถีพิถันฮะกินได้เป็นพอฮะ
กินได้ก็กินกินไม่ได้เขียนขึ้นไป
อาจารย์ยิ่งใหญ่ ยิ่งศักดิ์
ยิ่งสักยิ่งใหญ่ ไปไปนู่นเลยโอ้โห
ต่อไปก็ใส่อะไรนะ น้ำมะนาวเนาะ
มะนาวมะนาวมะนาว
ครัวมั่วซั่วไม่ซีเรียสเรื่องอะไรฮะซีเรียสเรื่องกินได้ไม่กินไม่ได้พอครับ
อืม ครับเราหั่นมะนาวครับ อืม มะนาวหวานเจี๊ยบ
มะนาวอะไรวะหวานเจี๊ยบ
<laughs> ไม่มีครับ แต่แต่จำไม่ได้ว่าเคยได้ยินมาจากไหนไอ้มะนาวหวานเจี๊ยบเดียว
ใส่อย่างเดียวไม่ยั้งครับ
อืม อื
อื้อเกือบ
มเกือบไปแล้วครับเกือบเกือบเอาเปลือกเข้าไปแล้ว
ใส่ทั้งลูกเลยแล้วกัน
อืม น่าจะแสบหลาย
โอ้ย ต่อไปก็ น้ำปลา ตามแม่ประนอมนะ
ไม่ใช่
เอาเหรอ
อันนี้น้ำปลาตาหอยนางรม อร่อยนะยี่ห้อนี้
เหรอ
แล้วก็มีอีกยี่ห้อหนึ่งยี่ห้อไอ้นี่ตาปลาหมึก
เกลือน้ำพริกเกลือน้ำพริกเกลือต้องมีเกลือ
เกลือเปิดเป็นเปล่า
แบบนี้เออได้ได้
เอออย่างนั้นแหละ
น้ำพริกเกลือต้องมีเกลือใส่เกลือนิดหน่อย
อือฮึ
เดี๋ยวเค็ม พอ ใส่น้ำตาลด้วยนะฮะ
เติมไปแค่นิดนึงดูก่อน น้ำตาล
น้ำตาลอะไรอ่ะ น้ำตาลตา มีตาฮะเดียฮะพอ
อือฮึ อือฮึ คนกันงี้เลยเนาะ
อย่างนี้เลยเราเราไม่ซีเรียส เออเราจิ้มในครกไปเลยไม่ต้องเทใส่ถ้วยหรอก
เฮ้ยเทใส่ถ้วยเหอะขอร้องเฮ้ยเดี๋ยวต้องไปเอาช้อนมาก่อน
ไปเอามัน อ่ะต่อไปเดี๋ยวชิมกันนะฮะ นี่ซ่อม
เอาช้อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาช้อนดีกว่า
อันนี้จิ้มจิ้มไงจิ้มจิ้มรสชาติ
อืมอืม
ลอง
อืม อืม ได้ละได้ละผมว่าพี่ว่าได้ละ
เฮ้ยอร่อยเหรอ
อืม มันออกเค็มๆนิดนึง
มาไปแบง
เป็นไง
อร่อย เทใส่ถ้วยฮะ
สรุปคือไม่ต้องใช้น้ำเนาะ
ไม่ต้องละ
โอเคโอเค
เรียบร้อยอะไรวะปรุงครั้งเดียวผ่าน
เดี๋ยวไปเอาเดี๋ยวไปเอาช้อนมาแป๊บนึงโอเคครับเดี๋ยวขอตัดไปก่อน ก็วันนี้ก็ทำเสร็จไปแล้วสองเมนูครับผมเดี๋ยวเมนูที่สามเดี๋ยวต่อวันพรุ่งนี้เลยครับเพราะว่า โอ้ผมทำทั้งวันแล้วก็เดี๋ยววันนี้ก็มีสองเมนูครับก็เป็นปลา ปลาเจ๊งเล้งย่างกับปลาตับเต่าย่างครับผมแล้วก็ปลาปลาตับเต่าซาซิมิครับผมนี่ครับผมโอ้ยแมงวันเดี๋ยวบัตรแมงวันก่อน นี่ครับ นะครับเดี๋ยวเราไปลองชิมกันเลย
เอาย่างกันก่อนนะครับ
อ่านี่ครับ
โอ้ยเนื้อ
เรามาลองชิมกันดูครับผมว่าเป็นไง
มันเย็นแล้วอะ เย็นแล้วเสียงไม่เข้า
<laughs> เนื้อมันเนื้อมันแน่นนะเนาะ
มันเหนียวมันเหนียว นี่ไงดู
อือหือ
โอ้ยเนื้อยังขาวอ่ะ
แมงวันแมงวันแมงวัน
เนื้อยังขาวมากเลย
อุ้ยเนื้อขาวมาก
เดี๋ยวลองกินแบบไม่น่าเลย
เอาลองดูรสชาติเป็นไงบ้าง
อืม มันไม่เหม็นนะ ไม่เหม็นเหมือนกลิ่นที่เราทำกันไม่เลยอ่ะ
อืม
เนื้อมันหวานอ่ะ
ใช่ อืม
ปลามันสดด้วยเนาะ
ใช่
เฮ้ยมันหวานมันหวานมาก
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
แป๊บนึงลองลองจิ้มกันพริกเกลือก่อน
ขอลองชิมมั่งดิแหม
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวน้องเดี๋ยวแกะให้เดี๋ยวแกะให้
เออเออ เดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะอ่ะ
ลองดู
อืมอร่อยว่ะ เนื้อโอเคเลย
ทีนี้ทีนี้แหละ
หืม
ทีนี้แหละได้มาไม่ไม่ไม่ปล่อยแล้ว
อืม
ลองลองจิ้มพริกเกลือ เดี๋ยวต้องหยอดหยอดหน่อย
รอยคลิปหน้าเว้ย
นี่นี่นี่
ทำ ทำ challenge ตก
นี่ เดี๋ยวลองก่อนอ่ะให้ลองให้ลอง
อะไรอ๋อจิ้มใช่ไหม
เอ้ยน้ำพริกเกลือน้ำพริกเกลือ
อืม อือหือสุดยอด
อร่อยอ่ะอร่อยใช่ไหมเดี๋ยวไหนลองเดี๋ยวผมลองบ้างนี้พริกเกลือยังไม่ได้ลอง
อืมอร่อยเลย อืม อร่อยดีจิ้มพริกเกลือ
ปลาย่างเนี่ยไม่ต้องถอดเกล็ดนะครับปลาย่างเนี่ยเพราะว่าหนังเราจะไม่ได้กินอยู่แล้วเราจะกินเนื้อข้างในอย่างเดียว
อือหือ อ้าวย้ายมา
กินแล้วยาย ลองดูลองดู อร่อยอ่ะ
เป็นไง
น้ำพริกเกลือแต่งรอบเดียวยังยาย ไม่อร่อย
<laughs> ซื้ออะไรมา อ๋อโอเคครับ
ครับเจอใหม่ครับ
ไม่ไม่ลองดูนี่หน่อยอะ
ไม่ไม่ลองแล้วนะลองแล้วไป
เออได้นะละโอเคโอเคโอเค
โอเคครับเดี๋ยวกินให้หมดแล้วครับไป
บ๊ายบาย โอเคครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมก็สำหรับคลิปนี้ขอจบแค่นี้ครับผม ก็สำหรับใครที่เข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับจะขอบคุณอย่างมากเลยนะครับ สวัสดีครับผม